อ่ะสวัสดีตอนเที่ยงพี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ อ๋อ นี่ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ย <laughs> มาอีกแล้วลูกสาวลูกสาวมารับโอ้ยลูกสาวมารับเอา ถอยลูกถอยถอยถอย เบิ่ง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 โอ้ย ว่านะดีใจหลาย เห็นพ่อกลับบ้านดีใจหลาย อ่ะ เดี๋ยวปิดประตูก่อน อีล่าดีใจหลายพูดนะ มา คณะมา ดีใจหลายติ พอกลับบ้านมากินข้าวเที่ยง <laughs> พอกลับบ้านมากินข้าวเที่ยง เอา <laughs> เธอจะวิ่งตามกล้องพ่อทำไม โอ้ยดีใจ ไหนแผลมาดูแผลสินั่นคันอีกแล้ว คันอีกแล้ว โอ้ยอย่าเพิ่ง เวียนหัวเด้อพี่น้องอย่าเพิ่งลายตาเด้อนี่ เอา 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 เอาเอาเอา เอาเอาเอา นี่ตีตูดสิ ไปละงอนตุ๊ป่อง ไปละงอนตุ๊ป่องไปละ อันนี้บ้านของเธอนะครับเนี่ยบ้านของคณะ คือยุงกัดเขาบ่อยนะครับแล้วก็ เขาก็เข้าไปนอนในนั้นนะครับกันยุง นาน งอนพ่อติ มายืน งอนพ่ออยู่ตรงนี้ติ เอา เอา เอาตามมาทำไมอ่ะ โอ้ยคณะอยากเล่นด้วย คณะอยากเล่นด้วย เอายิ้มสิยิ้ม ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย หูยาว หูยาวแท้ ไปดูสิ เฮ็ดอย่างยายเอ็มอ่อนนะ วันนี้ยายเอ็มอ่อนหมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้นะแม่หมกอยู่อ่ะ
นะครับ หมกหยวก อ๋อนี่ครับหมกหยวก
เย็บใส่หมู
เอาไปขายตลาดสมศักดิ์ อันนี้ก็
จานลูกค้าไว้
ไม่ใช่คนช่วยเนี่ยนี่คนกวน
หมกหน่อไม้บ่จานก็ว่า เลยเปลี่ยนเป็นหมกอยู่อ่ะ
เอาออกมาไกลๆนะอย่าไปใกล้
มากวนแม่เด้อ มากวนแม่เด้อ โอ้ไปออกไปท่านออกหนูท่านไปไกลๆนี่
มาคณะมาเร็ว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  มาทางนี้มามาทางนี้มา
ไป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 
มาเร็ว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 
ไป
คณะ นี่นี่นี่ ตัวกวน ตัวกวนนี่ กวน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  อยากเล่นเนี่ย พ่อจ๋าอยากเล่นเนี่ยอยากเล่นด้วยเนี่ยแต่ว่า เล่นด้วยไม่ได้หรอกจะไปกินข้าวไปทำงานแล้ว ไม่เห็นเลยแมวอ่ะ ไอ้หญิง ใหญ่กับไอ้หญิงกลางไม่เห็นเลย เห็นแต่หญิงเล็กเนี่ย เห็นแต่หญิงเล็กอ่ะ โอเคพี่น้อง